สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อสมัยที่เกมเรียนนิเทศที่มหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในภาคกลาง ซึ่งมหาลัยแห่งนี้จะมีตึกอยู่ตึกหนึ่ง โดยเด็กในมหาลัยจะเรียกกันว่าตึกโดด เพราะเวลาที่จะโดดเรียนไปไหน เด็กที่นี่จะโดดไปที่นี่กันหมด และเป็นเรื่องที่น่าแปลก เพราะไม่ว่าใครจะเรียนคณะไหนก็จะมากันที่ตึกนี้กันหมด โดยที่หลังตึกจะติดกับลานจอดรถของทั้งนักศึกษาและอาจารย์ และข้างตึกฝั่งซ้ายจะติดกับร้านข้าวพี่จอย เป็นร้านอาหารที่เด็กนักศึกษาชอบไปกินกัน และฝั่งขวาจะติดกับสนามบาสเล็กๆ ในวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเรียนวิชาเขียนบทอยู่ ในคาบนั้นเพื่อนๆทุกคนของเกม ก็เข้าเรียนกันตามปกติ เกมที่กำลังเครียดอย่างมาก เพราะวันนั้นถ้าเขาไม่ส่งงานในคาบ เกมต้องกลับมาเรียนซัมเมอร์อีกรอบ เพราะคะแนนเก็บก็ไม่ถึง ขณะที่เกมกำลังคิดเครียดอยู่ จู่ๆก็มีเสียงดังมากที่หลังตึก ทุกคนที่กำลังตั้งใจเขียนบทกันอยู่ ก็ต้องหันหน้าไปมองที่จุดเดียวกันหมด เสียงที่ทุกคนได้ยินในตอนนั้นมันดังมากๆ เป็นเสียงเหมือนกับมีอะไรตกมาอย่างแรงที่หลังคา เกมคิดว่าน่าจะเป็นปูนที่หล่นลงมา เพราะตอนนั้นหลังตึกที่เป็นลานจอดรถกำลังก่อสร้างกันอยู่ แต่จู่ๆก็มีใครคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาที่ห้อง และพูดเข้ามาว่า มีคนกระโดดตึกฆ่าตัวตาย ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอย่างมาก พร้อมกับวางปากกาแบบไม่ได้นัดหมาย จู่ๆโบ๊ทเพื่อนของเกมก็วิ่งออกนอกห้องไปเฉยๆแบบไม่พูดไม่จา อาจารย์ที่นั่งในห้องก็บอกให้นักศึกษานั่งลงทำงานกันต่อ และห้ามให้ทุกคนออกไปหาที่มาของเสียงเด็ดขาด เกมก็ยังไม่ปักใจเชื่อสิ่งที่คนนั้นพูดออกมา และก็นั่งทำงานต่อไป จากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงก็หมดคาบเรียน ด้วยความสงสัย ทุกคนก็ออกมาคุยกันหน้าห้องถึงเรื่องที่มีคนมาพูดแบบนั้น เกมวิ่งไปดูที่มาของเสียง และพบว่าที่หลังตึกมีคนมุงดูกันเยอะอย่างมาก เกมเริ่มถามคนแถวนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น คนตรงนั้นก็บอกกับเกมว่า เจนที่เรียนบัญชีกระโดดตึกลงมาจากชั้นห้า ลุงรปภที่ลานจอดรถที่กำลังนั่งพักอยู่ใต้หลังคา ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรตกลงมาอย่างแรง เมื่อลุงรปภเดินถอยออกมาและพบว่ามีผู้หญิงที่ใส่ชุดมหาลัยนอนเสียชีวิตอยู่ แต่ที่น่าสยองไปกว่านั้นคือ เหล็กที่รั้วกำแพงเสียบไปที่กลางลำตัวของเธอ และเลือดก็หยดลงมาจากหลังคา ลุงรปภที่เห็นแบบนั้นก็สติแทบหลุด รีบแจ้งตำรวจกับหน่วยกู้ภัยมาทันที เมื่อหน่วยกู้ภัยมาถึง ก็เอาที่กั้นมากั้นไว้โดยรอบ เพื่อไม่ให้ใครมองเข้ามาได้ และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กั้นไม่ให้คนในมหาลัยเข้าไปใกล้เลย เหตุการณ์ในตอนนั้นตกเป็นข่าวดังอย่างมาก อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ดังหลายฉบับ และเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน และข่าวก็เริ่มซาลง แต่ก็ยังเป็นที่พูดถึงของเด็กที่เรียนที่นั่น อยู่มาวันหนึ่ง จิ๊บเพื่อนของเกมได้มาหาเขาที่ร้านข้าว พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่เพื่อนของเธอเจอ โดยสิ่งที่เพื่อนของจิ๊บเจอก็คือ เมื่อสองวันก่อน ตอนนั้นจิ๊บที่กำลังทำโปรเจกต์ที่มหาลัยกับกลุ่มเพื่อน จิ๊บได้โทรหาเพื่อนคนที่เจอผี และบอกว่าตอนสี่ทุ่มให้มารับเธอด้วย แต่เมื่อถึงเวลาเพื่อนของเธอก็ขับมอไซค์มารอที่หลังตึกเพียงคนเดียว แล้วก็โทรหาจิ๊บทันที เมื่อจิ๊บเดินไปที่หลังตึกพัก เธอกลับไม่พบเพื่อนของเธอ ตอนนั้นจิ๊บโกรธเพื่อนมากที่นัดกันแล้วแต่ทำไมถึงหายไป เธอคิดว่าตัวเธอเองโดนแกล้งอย่างแน่นอน ยังดีที่ว่าจิ๊บไม่ได้เดินมาคนเดียว เธอจึงตัดสินใจนั่งวินกลับทันที เมื่อจิ๊บไปถึงหอพักที่พักที่เดียวกับเพื่อน จิ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลง เธอก็เริ่มบ่น และต่อว่าเพื่อนของเธอที่ทำแบบนั้น พอรู้ทั้งรู้ว่าตรงนั้นมันน่ากลัวมากๆ ยังหลอกให้เธอเดินไปเจอกับความว่างเปล่าอีก และยังบ่นต่ออีกว่า โชคดีที่เธอไม่เจอผีหลอก แต่ทันใดนั้น เพื่อนของเธอก็พูดแทรกขึ้นมาเลยว่า จิ๊บเขาโดนผีหลอก จิ๊บได้ยินแบบนั้นก็หยุดชะงักทันที พร้อมกับนั่งฟังที่เพื่อนเล่า โดยเพื่อนของเธอเล่าว่า ตอนที่ไปถึงหลังตึกพัก ตรงนั้นที่เป็นลานจอดรถ แทบจะไม่มีรถของใครอยู่แล้ว เธอกำลังจะจุดบุหรี่ดูด หางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นคนเดินอยู่ตรงกำแพง เธอก็คิดว่าจิ๊บเดินมาแล้ว เธอก็เลยเดินเข้าไปหา แต่เธอก็แปลกใจว่าทำไมจิ๊บถึงหยุดอยู่ตรงกำแพง และไม่หันมามองเธอ เธอจึงเอามือคว้าไปที่ไหล่ เพื่อให้จิ๊บหันกลับมา แต่แล้วคนนั้นกลับไม่ใช่จิ๊บ เพราะใบหน้าที่เธอเห็น เป็นใบหน้าของหญิงสาวที่ตายตรงนั้น และค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา พร้อมกับเอามือกุมไปที่ท้อง ภาพที่เธอเห็นนั้นมันสุดสยองอย่างมาก เลือดที่ค่อยๆไหลออกมา พร้อมกับไส้ที่กองอยู่ที่พื้น จู่ๆก็มีเสียงพูดออกมาว่า เพราะไอ้โบ๊ท เป็นเพราะไอ้โบ๊ทคนเดียว ตอนนั้นเพื่อนของจิ๊บก็อ้าปากค้างจะตะโกนออกมาก็ไม่มีเสียง ทำได้แค่วิ่งหนีออกจากตรงนั้น และรีบบิดมอไซค์หนีหายออกไป จิ๊บที่ได้ยินเรื่องเล่าจากเพื่อน ก็เก็บไปคิดถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสองเดือนก่อน ที่มีหญิงสาวกระโดดตึกฆ่าตัวตาย จนในท้ายที่สุด ทุกคนก็พอจะทราบสาเหตุการตายของเจนแล้ว คือเธอเครียดที่เธอท้องกับโบ๊ท และโบ๊ทก็ไล่ให้เธอไปทำแท้ง และไม่รับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนถึงตอนนี้ หลายคนที่เรียนที่ตึกพัก ก็ยังเจอเรื่องราวสุดหลอนจนกระทั่งทุกวันนี้ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ